สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Im with me นะคะ วันนี้มีเมนูง่ายๆจะมาแนะนำนะคะ เป็นแอปเปิลโซดานะคะ แต่ว่าจะง่ายหรือว่าธรรมดาแค่ไหนตามมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากเตรียมแก้วไวน์ขนาดใหญ่นะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ เราจะใช้เกลือนะคะ เป็นขอบๆตรงนี้ค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆค่ะ ใช้น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาดนี่แหละค่ะ ธรรมดาเนี่ยค่ะ เทใส่ภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้ เล็กน้อย ใช้แก้วไวน์เนี่ยค่ะ คว่ำลงไป ลืมค่ะ ระหว่างนี้เกลือค่ะ เกลือสมุทรธรรมดานี่แหละค่ะ ใส่โรยๆไปบนจานนะคะ ประมาณนี้ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ พอประมาณ พอแค่ให้มันเกาะขอบๆเราได้ค่ะ โอเค แล้วก็แก้วที่เราจุ่มน้ำเอาไว้ตรงนี้ค่ะ เล็กน้อย เขย่านิดนึง แล้วก็มาหมุนๆ ให้เกลือมันเกาะที่ขอบแก้วอะค่ะ เรียบร้อย เคาะนิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนในร้านอาหารหรูๆเลย ไม่ยากค่ะ ปึ๊บ มีเกลือร่วงลงไปด้วย ไม่เป็นไรค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็ใช้ แอปเปิลนะคะ น้ำเชื่อม รสกลิ่นแอปเปิลค่ะ เป็นแบบสูตรเข้มข้นนะคะ ใส่ลงไปประมาณ 1 ออนซ์ค่ะ เทลงไปเลย นี่จะมีกลิ่นหอมๆนะคะ ขออีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ประมาณครึ่ง ตามด้วยน้ำมะนาวสดค่ะ ที่เราเตรียมเอาไว้ คั้นมาแล้วนะคะ น้ำมะนาวสดนะคะ เพื่อความเปรี้ยวแล้วก็เติมความสดชื่น ประมาณ ครึ่งออนเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ สีเริ่มเปลี่ยนค่ะ ปึ๊บ แล้วก็เพื่อความกลมกล่อมแล้วก็นุ่มนวลค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ เพื่อมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลนะคะ ใส่ลงไป นิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะมีกลิ่นแบบฉุนๆหอมๆ เหมือน แอปเปิลหมักอะค่ะ กลิ่นคล้ายๆไวน์ค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงกับขั้นเป็นไวน์นะคะ ใส่ลงไปประมาณ นิดเดียวค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ ประมาณนี้ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ ใส่แค่ 1 ช้อนนะคะ เพราะว่าน้ำเชื่อมจากแอปเปิลก็หวานอยู่แล้วนะคะ นี่จะใส่แค่นี้พอ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน คนให้เขาเข้ากันเลยนะคะ ได้กลิ่นหอมของแอปเปิลแล้วก็น้ำหมัก น้ำส้มสายชูที่หมักจากแอปเปิลด้วยค่ะ หอมมากเลยค่ะ คนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย จากนั้นก็เติมน้ำแข็งค่ะ ใช้เป็นน้ำแข็งก้อนนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ ที่คีบ โอเค ขอเช็ดแป๊บนึง เมื่อกี้คีบสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ระวังโดนเกลือที่อยู่ตรงขอบๆค่ะ เดี๋ยวมันจะร่วงลงไป จะเค็ม ใส่ไปเลย โอ๊ย แล้วพอเติมน้ำแข็งเสร็จเราก็จะตามด้วยโซดานะคะ เพื่อให้มันเป็นสีเป็นชั้นๆ ให้มันสวยงามทีนึงค่ะ โอเคค่ะ น่าจะพอแล้วมั้งประมาณนี้เกลี่ยให้เขาเข้ากันนิดนึงค่ะ โซดาค่ะ ถ้าจะให้อร่อยค่ะ แนะนำให้เป็นโซดาที่แบบแช่เย็นมาแล้วนะคะ เราเทโซดาใส่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ เสร็จแล้ว หลอดที่เราเตรียมเอาไว้ ค่อยๆใส่นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ใช้ร่มค่ะ ปักข้างๆอีกสักนิดนึง ค่อยๆปักนะคะ จะปักยากหน่อย น้ำแข็งเป็นก้อนใหญ่ๆ โอเคค่ะ เรียบร้อย ง่ายๆค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ แอปเปิ้ลโซดาค่ะ ไฮโซมากเลยค่ะ ง่ายๆ เมนูง่ายๆ แค่นี้ เรียบร้อยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ